เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Moonlight Blade นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าเติมแพ็คไหนดีแพ็คไหนคุ้มที่สุดนะครับ ก็มีหลายๆคนขอกันมาประจำอ่ะเกมแนวๆนี้นะครับ ก็จะชอบถามอยู่เรื่อยนะว่าพี่เติมแพ็คไหนดีครับแพ็คไหนมันคุ้มสุดบ้างนะครับแนะนำหน่อยครับพี่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำพวกแพ็คต่างๆที่น่าสนใจทั้งหมดของเกมนี้เลยดีกว่านะครับ
唐师兄也在。
มาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะฮะ อันแรกเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเป็นโบนัสเติมเกมนะครับ เติมตั๋วทองเท่าไหร่ได้รับตั๋วฟ้าเท่านั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เลยครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ ตั๋วทองนะครับ เราก็จะได้ตั๋วฟ้าเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือเติม สามร้อย ตั๋วทอง เราก็จะได้รับ สามร้อย ตั๋วเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยจะจำกัดแค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถเติมได้ทุกราคาเลยนะ แต่ว่าแต่ละราคาเนี่ยจะเติมได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นที่เราเนี่ยจะได้รับตั๋วฟ้าฟรีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแพ็คที่สองนะครับ แพ็คที่สองเนี่ยจะเป็นพวกแพ็คสุดคุ้มต่างๆนะครับ ให้เราเข้ามาที่ร้านค้าปุ๊บ แล้วก็มาที่นี่เลยครับ เห็นไหมมันจะมีสามแพ็คนะครับ แพ็คสุดคุ้มหนึ่ง สุดคุ้มสอง สุดคุ้มสามนะ อ่ะผมซื้อเลยละกันไม่ต้องพูดมากนะครับ นี่ซื้ออย่างละแพ็คไปเลยนะครับ <laughs> ซึ่งผมเนี่ยเติมมาแล้วนะ จัดหนักเลยนะครับ เพื่อเกมนี้เกมเดียวเลย เดี๋ยวต้องลองดูกันสักนิดนึงนะครับว่าเกมนี้เนี่ย rate จะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวรอดูว่าผมจะเอาตั๋วทองกับตั๋วฟ้าไปทำอะไรนะครับ รอดูคลิปหน้าเลยนะ เนี่ยนะครับ ซึ่งไอ้แพ็คสุดคุ้ม หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มันจะอยู่ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ หรือว่าเราเข้ามาดูที่ตรงในตัวเกมเราก็ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยจะหมดอีกภายใน สี่ วันนะครับ จำกัดซื้อได้แค่คนละหนึ่งแพ็คเท่านั้นต่อหนึ่งอัน เนี่ย ซึ่งในแพ็คเนี่ยก็จะมีพวกตั๋ววีรชนนะครับ ที่ไว้ใช้ในการสุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าวีรชนหรือว่าพวกคู่หูพวกอะไรพวกนี้เนี่ย มันสามารถเอามาใช้อัพพวก ซี พี เยอะมากๆนะ อันนี้ถือว่าสำคัญมากๆ แล้วก็พวกของอัพทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ดูพวกกุญแจหีบรูนนะครับ ตั๋ว costume เหรียญอุทิศอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูก็ได้อ่ะสักหนึ่งอันก่อนแล้วกันที่ซื้อไปนี่ครับ ปึ้ง เห็นไหมก็จะได้เป็นพวกตำราวีรชนเอาไว้อัพเลเวลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมพลังนะครับ เปิดเลยครับนี่มันจะได้ประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆนะ rate ราคาดีเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมทุกคนนี่ จากอันนี้เนี่ย สามพัน เท่าไหร่เนี่ย เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าช่วยประหยัดไปได้เยอะมากๆนะครับ อันนี้มันก็จะไปสอดคล้องกับไอ้ระบบคู่หูนะครับเนี่ย ที่เรามาใช้ในการสุ่มเนี่ยครับ พวกตั๋ววีรชนพวกอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องในตรงนี้อ่ะเดี๋ยวสุ่มให้ดูสักหนึ่งทีแล้วกันปึ๊บ ดูดิว่าจะได้อะไรนะครับ มามาดวงผมจะมาหรือเปล่าอ่าโอ้โหได้ตัวซ้ำนะครับโอเคอุ้ยได้ตัวสีส้มมาตัวหนึ่งด้วยนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยระบบคู่หูสำคัญมากๆในเรื่องเพิ่ม ซี พี แล้วก็จะมาช่วยสู้ในเกมให้เราด้วยนะครับช่วยผ่านด่านนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีในส่วนของพวกที่เขาเขียนว่า rate การันตีนะเห็นไหมสิบครั้งเนี่ยจะได้รับคู่หูม่วงหนึ่งตัวหรือว่าสูงกว่านะครับประมาณนี้อันต่อไปเนี่ยแพ็คที่ผมคิดว่าคุ้มนะสำหรับคนมีงบเท่าไหร่เนี่ยก็ดูตามได้เลยนะครับแล้วก็ซื้อตามได้เลยคิดว่าตัวเองไหวตรงส่วนไหนนะครับก็ซื้อตามได้เลยนะครับมาที่ร้านค้าเหมือนเดิมแล้วก็เลื่อนลงมานี่เลยครับแพ็คของขวัญเจ็ดวันแพ็คของขวัญเจ็ดวันนี่ก็คุ้มเหมือนกันนะเห็นไหมจากเจ็ดร้อยตั๋วทองนะครับเหลือแค่หนึ่งร้อยเท่านั้นอ่ะผมซื้อเลยแล้วกันปึ๊บโอเคนี่เลยครับที่ได้มานะครับก็จะมีอุปกรณ์เสริมพลังนะครับศิลาชำระเหรียญอุทิศกิวนะครับซึ่งพวกนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้แพงนะครับแล้วก็ค่อนข้างดีมากๆแต่ว่าอีกหนึ่งอันเนี่ยที่ผมคิดว่าอยากจะแนะนำมากที่สุดแล้วก็คุ้มมากๆนะในตอนนี้ก็จะมีอยู่สองอย่างอย่างแรกเลยคือ Battle Pass นะครับนี่ที่จะเป็นเหมือนพวกบัตรพาสทั่วไปนั่นแหละนี่เลยครับปุ๊บคลิกเข้ามาที่ Battle Pass นะครับไม่ควรพลาดผมบอกเลยเพราะว่ามันมีทุกอย่างที่ผู้เล่นทุกคนต้องการในการอัพตัวละครนะครับรวมไปถึงพวกแฟชั่น limited ที่หาไม่ได้จากที่ไหนอีกด้วยนะครับเนี่ยซึ่งราคาก็จะมีอยู่สองแบบนะครับเขากำลังลดราคาเหมือนกันเนี่ยจะมีแบบ Premium Pass นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะลดจากสามร้อยแปดสิบห้าบาทอีกหนึ่งอันนะครับก็จะเป็น Supreme Pass ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีทั้งของรางวัลนะครับที่เป็นพวกชุด costume กล่อง Battle Pass สูงจำนวนมากนะครับเนี่ยลดจาก หนึ่งพันหกร้อย เหลือสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองซึ่งคุ้มกว่ามากๆนะถ้าเทียบกับ Premium Pass นะครับเห็นไหมเนี่ยดูพวกรางวัลใหญ่นะความต่างนะโอ้โหของแจกเพียบนะครับคุ้มค่ามากๆเนี่ยถ้าเทียบกับแบบถ้าเราไม่มี Battle Pass เลยนะครับโอ้โหดูได้ของแบบนิดๆหน่อยๆนะแต่พอมี Battle Pass ดูของแต่ละอย่างที่ได้นะครับเยอะแยะตะแป๊ะขายถั่วมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแพ็คที่ผมว่าค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับแล้วก็อันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของพวกแพ็ครายเดือนนะครับแต่ก่อนที่จะไปแพ็ครายเดือนเนี่ยเดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้ก่อนเข้ามาที่กิจกรรมนะครับปึ๊บแล้วมาที่โปรโมชั่นคลิกเข้ามาข้างล่างเนี่ยครับแล้วมาดูที่แพ็ครายวันก่อนนะครับแพ็ครายวันตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่ามันได้รับความคุ้มค่าเนี่ยถึงสิบเท่าเนี่ยเห็นไหมที่เขาเขียนไว้นะครับนอกจากเราจะได้พวกตั๋วทองแล้วนะครับเขาก็จะแจกพวกของเนี่ยเห็นไหมเศษคัมภีร์เหรียญเงินเศษรูนอะไรต่างๆนานานะครับตามลำดับที่เราซื้อนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบเหมารวมทั้งสามแพ็คเลยนะมันจะลดจากราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหลือแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็สำหรับใครที่มีทุนน้อยนะหรือว่าไม่ค่อยมีซื้อตรงนี้ก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันที่ผมว่าคุ้มสุดๆเลยจะเป็นในส่วนของ บัตรรายเดือนนะครับ มีแบบบัตร วี ไอ พี แล้วก็ วี วี ไอ พี นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมว่านอกจาก Battle Pass แล้วก็มีอันเนี้ยที่คุ้มมากๆ เพราะว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะได้พวกตั๋วทองด้วยนะครับ แล้วก็รับตั๋วฟ้าต่อเนื่อง สามสิบ วันเนี่ยอย่างไอแบบ วี ไอ พี นะครับ ก็เมื่อเราซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทปุ๊บเราจะได้ตั๋วทองทันทีเลย สามร้อย ตั๋วนะครับ แล้วก็ทุกๆวันเนี่ยจะได้อีกหนึ่งร้อยสิบห้า ตั๋วฟ้า แล้วก็ได้รับไอเทมจำกัด หนึ่ง ชิ้นทุกวันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกสิทธิพิเศษต่างๆด้วยนะครับ เห็นไหมลดราคาแพ็คตั๋ววีรชน สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับยาฟื้นพลังงานฟรีทุกวันอะไรอย่างนี้นะครับ หนึ่งชิ้น สองชิ้น รับบัตรท้าทายต่างๆนะครับ เนี่ยอันเนี้ยคุ้มที่สุดแล้วผมว่านะ ใครที่มีทุนน้อยนะ เติมตรงนี้นะครับ กับอีกอันหนึ่งคือกองทุนเติบโตกับเติมมันเนี่ยสามอย่างนี้นะครับ Battle Pass Premium Card ระบัตรรายเดือนอ่ะ แล้วก็กองทุนนะครับ หรือว่าใครมีงบน้อยก็ไปเติมพวกแพ็ครายวันกับแพ็คสุดคุ้ม ตรงนั้นจะค่อนข้างคุ้มมากๆ เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นกองทุนเติมสะสมนะครับ เมื่อเลเวลเราถึงสาม สามสิบ ได้แปดร้อยตั๋วฟ้า ถึงสี่สิบ ได้เก้าร้อย ถึงห้าสิบ อันนี้ก็คือเน้นเล่นระยะยาวเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จะได้รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ตั๋วฟ้าเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มแหละในราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะ ส่วนอันต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของโบนัสผู้เล่นใหม่เติมเงินครั้งแรกอันนี้เนี่ยของผมจะไม่มีขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเติมไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เปิดเกมวันแรก <laughs> จัดหนักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมแคปรูปไว้อยู่นะ นี่เลยครับ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นของแถมจากเกมนะครับ ไม่ว่าจะเติมอะไรเท่าไหร่ก็ได้ จะได้ของรางวัลโบนัสเติมครั้งแรกเลยนะ แต่ว่าจะได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีได้รับพวกแฟชั่นบุปผาร่วงโรยนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมพลัง โคตรคุ้มเลยนะผมบอกเลยใช้คู่กับโบนัสเติมเงินรับตั๋วฟ้าได้นะครับ ไอตอนต้นคลิปที่ผมพูดไปนะครับ ไอเรื่องโบนัสที่ว่าเติมตั๋วทองเท่าไหร่ได้ตั๋วฟ้าเท่านั้นนะครับเนี่ยใช้ควบคู่กันได้นะครับ เท่ากับว่ารางวัลเราได้สองเด้งสองต่อเลยนะครับ หรือจะใช้คู่กับไอโปรโมชั่นเติมผ่าน ShopeePay ก็ได้นะ ที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ได้โบนัสจาก ShopeePay อีกนะครับ ไอโปรโมชั่นเนี่ยนะครับของ ShopeePay นะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ ShopeePay เนี่ยเขาร่วมฉลองเปิดตัวเกมใหม่ Moonlight Blade นะครับ แค่เราเนี่ยทำการเติมเกมบนเว็บเติมเกม .com แล้วเลือกจ่ายผ่าน ShopeePay ครั้งแรกนะครับ ในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมฟรีมูลค่า สามร้อย บาทนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บเติมเกม .com นะครับ แล้วไปที่เกม Moonlight Blade นะครับนี่เพื่อที่เราจะได้ทำการเติมนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบ แล้วให้เราทำการเลือกจ่ายผ่าน ShopeePay นะครับ นี่เลยครับ คลิกเข้ามาปุ๊บเห็นไหม ก็จะมี rate ราคาต่างๆนะแล้วก็จะมีในส่วนของพวกโบนัสนะที่เราจะได้จากการเติม ShopeePay ด้วยนะครับเราก็เลือกเติมได้เลยนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะแล้วทำการกดชำระเงินนะครับหลังจากเติมแล้วนะกลับไปที่หน้าเว็บเติมเกม .com นะครับแล้วกดไปที่รูปภาพกิจกรรมของ ShopeePay ด้านบนเนี่ยนะครับนี่นี่นี่กดเลยนะครับปึ๊บเพื่อเข้าไปที่หน้ากิจกรรมนะครับและให้เรานะครับทำการเลื่อนไปด้านล่างเลื่อนไปจนสุดเลยนะครับหาคำว่าคัดลอกโค้ดที่เราจะได้ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปปึ๊บเนี่ยเราก็จะได้โค้ดมานะครับและให้เรากลับเข้าไปที่ตัวเกมและนำโค้ดที่ได้นะครับไปรับไอเทมฟรีๆชิวๆเลยนะครับเงินที่เติมไปก็ยังอยู่แถมยังได้ไอเทมมาฟรีๆอีกด้วยนะครับโคตรคุ้มนะผมบอกเลยโปรโมชั่นนี้เนี่ยแลกรับไอเทมได้ตั้งแต่ สอง สิงหาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับจำกัด หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง บัญชี ShopeePay หนึ่ง โค้ดต่อ หนึ่ง ตัวละครในเกมนะครับแนะนำนะครับเติมเกมต้องเติมผ่าน ShopeePay บนเติมเกม .com โปรโมชั่นเพียบนะครับนี่ครับดูนะได้จริงนะครับดูของเพียบเลยนะครับโอ้โห คุ้มมากเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะเราก็จะได้ของรางวัลนะครับจากเติมเงินครั้งแรกของในตัวเกมอีกด้วยนะครับเท่ากับว่าเราได้สองต่อเลยนะจากทั้ง ShopeePay ผ่านเติมเกม .com นะครับแล้วก็จากตัวเกมของ Moonlight เองอีกต่อนึงนะครับครับรวมๆแล้วเนี่ยเหมือนได้ของฟรีรวมๆหกร้อยบาทเลยนะเนี่ยเนี่ยแล้วก็จะมีโปรโมชั่นอีกหนึ่งอันนะครับที่เติมเงินครั้งแรกผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับอันนี้กิจกรรมจะอยู่ถึงวันที่สองกันยานะอันนี้ก็จะได้รับสามร้อยบาททันทีเหมือนกันนะครับเมื่อเติมเงินผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส พวก True ดี แท็ก เอ เอส นะครับก็เติมผ่าน ShopeePay เหมือนกันนะเติมผ่านเว็บเติมเกม .com นะครับแล้วก็อันต่อไปจะเป็นในส่วนของแพ็คเลเวลสุดคุ้มไอ้แพ็คเลเวลสุดคุ้มเนี่ยของผมมันขึ้นจนมันหายไปแล้วผมไม่รู้จะไปหาภาพมาจากไหนนะครับแต่จะอธิบายให้คร่าวๆแล้วกันว่าบางทีมันจะมีเด้งขึ้นมานะครับทางขวามือบนตรงเนี้ยที่เป็นจำกัดเวลานะให้เราเติมภายในเวลาที่กำหนดอะไรพวกนั้นน่ะไอ้พวกนั้นน่ะมันจะค่อนข้างคุ้มนะครับมันจะเป็น pop-up เด้งขึ้นมาส่วนอันต่อไปก็จะเป็นพวก costume นะครับมาที่ร้านค้าแล้วก็ costume พิเศษนี่เลยครับอาพรสวรรค์อันนี้ก็น่าสุ่มนะเดี๋ยวโดนผมแน่นอนแหละผมบอกเลย <laughs> อยากได้นะครับเขาจะเปิดให้สุ่มฟรีวันละหนึ่งครั้งด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ลองสุ่มฟรีไปแล้วนะครับก็มีโอกาสได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเกมนี้เลยนะครับมีให้ทดลองเปิดฟรีด้วยวันละหนึ่งรอบเผื่อวันไหนแจ็คพอตแตกขึ้นมานะแล้วก็จะการันตีของ rare หนึ่งชิ้นนะครับทุกๆการสุ่มสามสิบครั้งด้วยซึ่งผมสุ่มไปแล้วสี่ครั้งนะครับแล้วก็อันต่อไปอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกประมูลกิลมาที่หอการค้านะครับปึ๊บแล้วมาที่คำว่าประมูลเนี่ยครับประมูลกิลพวกนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยคือเราทำการค้นหาพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เป็นอัปเกรดระดับสูงได้ที่นี่เลยนะเช่นพวกป้ายชื่อเสียงรูนทองคัมภีร์ทองหรือพวกกุญแจหีบรูนนะครับอ่ะก็มีประมาณนี้แถมให้นิดหน่อยด้วยนะครับในเรื่องของพวกประมูลแล้วก็เรื่องสุ่มนะครับส่วนแพ็คเนี่ยหลักๆก็จะมีอะไรบ้างล่ะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะครับก็พวกแพ็คสุดคุ้มโบนัสเติมเงินนะครับครั้งแรกตัวในเกมทั้ง ShopeePay เติมเกม .com อะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นพวกกองทุนเติบโต Battle Pass นะครับ แล้วก็บัตรรายเดือนประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ